วันนี้มาร่วมงาน Vichy นะคะ ก็ต้องบอกก่อนอื่นบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นงานแรกของ Vichy ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็จัดยิ่งใหญ่มากให้สมกับความเป็น
ใช่ครับ
Vichy ค่ะเพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะ
ครับ
Vichy Specialist
ครับ
16 Serum ค่ะ
ครับตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์สำหรับผิวของผู้หญิงทุกคนเลยจริงๆก็มีคนถามว่าเออใครสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้บ้าง
อืม อืม
อยากจะบอกว่าทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเราป้องกันดีกว่าที่ต้องมาแก้เนาะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องการ boost and bond collagen ที่อยู่ภายในชั้นผิวของเราทำให้ริ้วรอยเนี่ยลดเลือนลงภายใน 2 สัปดาห์ ซึ่ง ได้คิดว่าทุกคนก็ควรจะต้องใช้ แล้วมันซึมไวด้วยค่ะ เหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศบ้านเราใช่
กับบ้านเรา อย่างตัวแมนด้ามีปัญหาอะไรที่ต้องแบบดูแลเป็นพิเศษไหม
มีเยอะแยะเลยค่ะ น่าจะเหมือนกับทุกคนแหละ
จ้ะ
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงๆเนาะ บางช่วงก็ เครียด นอนน้อย หิวก็เริ่มเหี่ยวแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ฟูน้ำใช่ค่ะ แล้วก็มันได้คิดว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราใช้ชีวิตยังไง เรานอนน้อยหรือเปล่าความเครียด เรากินอาหารเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราเนี่ย ได้คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วย
วันนี้ก็คือตอบโจทย์แล้วยังไงให้ฝากหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ตอบโจทย์นะคะ ฝาก Vichy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ Vichy Specialist 16 Serum ค่ะ เป็นเซรั่มที่ เหมาะกับผิวของคนไทยละกัน เหมาะกับสภาพอากาศด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย
อแมนด้าล่าสุดกีฬาสีเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างจ้ากีฬาสี
เออ
หายแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นรอยช้ำปะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
จ้าโม
เห็นรอยช้ำปะ
ร้อยครั้งเออ
ชักกะเยอะไหมล่ะ
เออ
ใช่ก็ สนุกสนานนะคะ เอาจริงตอนแรกก็แอบว่าอุ้ยมันจะสนุกไหมนะ เพราะว่า ก็มีแต่พวกสาวๆเนาะเราก็เอ๊ะแล้ว กีฬาก็เยอะมากเลย แต่พอเล่นเล่นจริงมันก็เออ ทุกคนก็ดูจริงจังกันอะแต่ว่ามันสนุกค่ะ
เหนื่อยไหมวันนั้น
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยตั้งแต่ แชร์บอลค่ะ
เชียร์บอลเลย
เราก็บอกกับทุกคนว่าเนี่ย
เอา
ด้าเคยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมาก่อน แต่พอถึงฟุตบอลแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่มีสติละ
อ๋อ
พอเดินลงไปแล้วแบบตาลอยอะหลิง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 เตะบอลมาเนี่ยเฮ้อบอลไปนู่นแล้วก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนตัวค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
กีฬาไหนที่เราแบบรู้สึกว่าชอบมากที่สุดไหม
อะไรนะคะ
กีฬาไหนที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุด
กีฬาไหนชอบที่สุดน่าจะเป็นนะ ชักเกยอร์
เยอะใช่ไหม
กับแชร์บอลค่ะแชร์บอลสนุกค่ะ
แต่
แต่เห็นมันก็มีดราม่านั่นแหละ
ก็มีดราม่าเนาะ
ก็มีดราม่า
น้ำฟ้ามีกับเก๋ไก่อะไรเงี้ยเออ
วันนั้นเหตุการณ์มันยังไงคะที่เราเห็นภาพที่เราเห็นนะตอนนั้น
คือเราไม่ได้เห็นด้วยซ้ำค่ะว่า ว่าหล่น
มันเกิดอะไร
ใช่ว่าเก๋ไก่ล้มมันเกิดอะไรขึ้นคือสายตาเราอะอยู่กับลูกบอลเลย
อืม
ก็วู้ลงเข้าตะกร้าแล้วก็หันมาอีกทีก็คือเพื่อนรุมเก๋ไก่กันหมดแล้วเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เอาจริงๆก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเก๋ไก่เขาแบบ ตัวเล็กมากอ่ะใช่เอาจริงนะถ้าด้าเดินชนเก๋อ่ะเก๋ก็มีแบบ
ปลิว
ฟิลได้ใช่ก็เอ็นดูเขาคือแต่ก็เข้าใจว่าในการเล่นกีฬามันก็แบบ
ก็มีฟิวอ่ะ
มันก็มีเจ็บกันบ้างได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเอาจริงๆนะน้ำฟ้าเขารู้สึกผิดมากเขาแทบจะลงไปกราบอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือแล้วเขารู้สึกผิดจริงๆเพราะเราอยู่สีเดียวกับน้ำฟ้า
อืม
จำได้เลยตอนที่เขาเหมือนแบบเดินมานั่งข้างๆหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเหมือนหน้าเหมือนเขาเหมือนจะร้องไห้แล้วอะค่ะซึ่งเราก็ มันไม่ได้มีการตั้งใจมันไม่มีใครอยากทำให้ใครเจ็บหรือใครล้มหรอกแต่มันคือกีฬามันเกิด
อืม
เจ็บกันได้ค่ะ
พอเห็นภาพที่เขาถ่ายมาแล้วมันเป็นช็อตหลุดตกใจไหมว่ามันก็ดูแรงเหมือนกันนะ
เออมัน มัน
ก็ดูแรงใช่แต่เอาจริงๆอย่างที่บอกไปตอนแรกก็นึกว่าเล่นกันขำๆ
อืม
เล่นไปเล่นมาทุกคนจริงจังหมดเลยทุกคนใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครตั้งใจหรอกค่ะ
แต่ความ
วินาทีที่เราเห็นน้ำฟ้าเขาดูเครียดมากไหมคะ
อะไรนะเครียด
เขาดูเครียดมากไหม
เครียดไหม
เครียดเครียดคือเขาก็ เขาไม่
ไม่ได้ตั้งใจ
ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอกคือเจตนามันไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายใครเลยมันคือเกมมันคือกีฬาแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามัน เกิดการเจ็บตัวกันได้นี่ยังเขียวมาเลยยังไม่ได้ล้มเลยนะคะนี่ยังเขียวเลย
แต่เขาก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันไป
ขอโทษขอโพยน้องน้ำฟ้าแทบจะลงไปกราบเก๋ไก่อยู่แล้วค่ะคือเขารู้สึกขอเสียใจจริงๆอ่ะ เนาะอย่าไปด่ากันเลยมัน เป็นเรื่องกีฬามีแพ้มีชนะมีเจ็บกันบ้างไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้คือในเรื่องของสภาพจิตใจได้มีโอกาสได้คุยกับน้ำฟ้าหลังจาก
คุยกันไหมน้องว่าเป็นยังไง
ยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะแต่ก็บอกตั้งแต่วันนั้นนะก็บอกน้องไปว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันคือกีฬา อ๋อ
แต่ดราม่าก็หนักเหมือนกันนะคะพี่อแมนด้า
เออใช่เขาบอกว่า
ดราม่าหนักมากในเกมเลย
เราอย่าไปดราม่าค่ะเนี่ยเราดูกีฬากันหรือเปล่ามันเรื่องปกติ
เออเคยดู
ในการแข่งกีฬามันเรื่องปกติมากเลยค่ะขนาดคนที่เป็นมืออาชีพเขายังขาหกขาหักเขายังแขนหักกันได้เลยเนาะอย่าไปดราม่ากันเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ insert ถ่ายรูปอีกช็อตสวยๆนะครับลูกสาว นี่นะ ต้องอยู่ได้เลย
ค่ะ
อเมน่าก็พี่หน่อย สวยเนาะแต่ว่าแสงมันดูยังไงอ่ะต้องขอโทษนะอเมน่าก็พี่หน่อยโอเคสวย แล้วก็หล่นไปเลยมา
อแมนด้าขาจ้าโอเคนะ
โอเคคุณดูมีซีรีส์ของพี่แจ็คมาปะ
แมนด้าค่ะ
ดีมาก